เอาก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ Roblox Map SP นะฮะ เป็น map SP แบบงงๆนะผมก็ไม่เข้าใจมันเล่นยังไง อ่ะนะ แบบนี้ก็จะแปะชื่อไว้หน้าก็มันก็ดูไม่มีอะไรนะผมว่า ซึ่งมันจะเป็น map ให้เราแบบไปฆ่า SCP เดินเล่นอะไรประมาณนั้นแหละ เราก็จะมาเล่นกันนะฮะ นี่ เอาแรกเอาชุดกันซะก่อน ไม่ผมมีอะไรมีลูกซองมี ที่อะไรวะ ปืนจู่โจม โอเค มี NSC อะไรวะ P035 SP ระดับสีแดง น่าจะอันตรายไม่สุด อันนี้ SCP 096ระดับสีเหลือง หน้าอะไรวะ โอ้ โอเคห้ามมองหน้ามัน อันนี้อีกแมปหนึ่งสินะทุกคน โอเคนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ SCP 049โอเคห้องนี้ทุกคนด้วยแหละ เปิดประตูแล้ววิ่งเลยกูอุ้ย อุ้ย ทุกคนดูนั่นดิ เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ววิ่งไปเหี้ยแล้วอุ้ยอุ้ยมาไงวะเนี่ย SCP 096 0 5มาชิดกำแพงมาชิดกำแพงมาชิดกำแพง มาชิดกำแพงมาชิดกำแพง โอเคไม่มีอะไร ก็ตอนนี้เราก็ต้อง เดินเล่นไปเรื่อยๆทุกคนเพราะมันเป็นแบบงงๆเหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิอะไรเนี่ย ระดับสีม่วง SCP 3000น่าจะเป็น ไอ้ปลาไหลยักษ์มั้ง อยากเห็น แบบอยากเห็น SCP 1173ทุกคน รูปปั้นมรณะ อุ้ย อุ้ยทำไมมันเดินแปลกๆวะ อ๋อไม่ใช่ NPC นี่เอง อุ้ยไม่ใช่มันเป็นเพื่อนเรา แล้วทำไมไอ้เหี้ยนี่มันเดินตามเราเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่ทำไมมันน่ายิงวะทุกคน ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยมึงยืนมึงติดบั๊กอยู่นั่นโดนยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย096ติดบั๊ก โอ้อุ้ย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  เอาเหรอเอาเหมือนกันเหรอ เอาเหรอ ความแค้นส่วนตัว มัน reload ซะงั้น <coughs> map มันก็งงๆนะทุกคนเหมือนจะมันจะมีภารกิจอย่างนั้นภารกิจปราบ SCP แต่ว่าอีเวนต์มันยังไม่มาเพราะฉะนั้นเราต้องรอ ตอนนี้ผมก็เจอตามไม่ได้เหมือนกัน ไปไหนกัน โอ้ SCP 3608แม่งเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย เออ ที่เหลือแล้วก็ เดินเล่นไปเรื่อยเผื่อมีอีเวนต์อะไรเกิด เอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยมีห้องให้ปิด เดี๋ยวปิดห้องแป๊บผมกลัว096ปิดเลยปิดเลย ปิดเสร็จแล้วออกดิรอยเหี้ยเลยล่ะ ทุกคน ตอนนี้ผมเดินมาเจอกับไอ้ SCP 603ทุกคน เดี๋ยวเราเปิดประตูดูแป๊บข้างหน้าตาเป็นไง เป็น SCP ที่มันอยู่ในน้ำกรดเพราะว่าSCP ที่เขาต้องแช่ไว้ในน้ำกรดเพราะว่ามันหิวเลือดค่อนข้างไวอุ้ย นี่ไง ทุกคนอีเวนต์ปีศาจบุก เฮ้ย คนดูดิ โหตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห เปิดประตูเลย อุ้ยอุ้ยวิ่งคนร้อยเหี้ยอะไรล่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยช่วยด้วยโดนไล่ ไม่รอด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 เราไม่รอดแล้วเราไม่รอดแล้ว อุ้ยรอดเฉย เกือบตาย ว่าแต่มันตัวอะไรวะเนี่ย หน้าตาอุบาทมากเลยทุกคน อุบาทชิบหายเลยโอ้ยเชี่ยมึงบังกู จู่โจมเลย ยิงเลยยิงเลยปืนน่ารำคาญนี่นะทุกคน เชียววิ่งดิรอยสัตว์รอยเชี่ยอะไรล่ะเฮ้ยตายห่าพอดี แม่งหน้าตาเหมือนเชี่ยอะไรวะ แม่งหน้าตามันอย่างกับก้อนหาลูกเขียว เฮ้ยมันไม่ยอมด้วย อันดับแรกเราต้องปิดประตูซะก่อน แต่เราต้องเก็บรถถังมานะ เป็นแมปที่ผมงงเหมือนกันว่าเขาเล่นได้ไง งงเหมือนกันว่าเขาตั้งชื่อแบบนี้ แบบ ปราบมอนอะไรงี้ปะ ไม่รู้ดิ โอเค เราก็เล่นๆ ไปแล้วกัน ผมเปิดประตูแล้ว อุ้ย เหี้ย มันหน้าตาเหมือนไอ้ไคจูจากเรื่องก็อดซิลล่าทุกคน เอ้ย นี่หน้าตาเดียวกันเลย หน้าเหมือนกันเปี๊ยบเลย ชนเลย ชนเลย ชนเสร็จแล้วหนี รถถัง ขี่รถถังก็ไม่กลัว โห เลือดมันอย่างเยอะเลยทุกคน เออ ขับไป เฮ้ย มันตามไม่ทัน เฮ้ย ทุกคน มันโดนเรียกกลับไปที่เดิมอะทุกคน มันหน้าตาเหมือนอันนั้นน่ะ ไอ้สัตว์ประหลาดเรื่องก็อดซิลล่า มันจะเป็นสัตว์ประหลาดหญ้า สัตว์ประหลาดต้นพืชอะ ต้นหาไม่รู้อะ แต่ว่าผมจะลองเดินอยู่ มันก็ไม่ได้เดินไวขนาดนั้น มันก็เดินช้านะ เอ้ย เอาคนละตัวกันเหรอเนี่ย มันเป็นตัวเนี้ย แปลกแล้ว ก็แบบมันไม่มีเหี้ยอะไร กดกลับมาแล้วกัน กลับไปตรงหน้าหลัก กลับหน้าหลักแล้วทุกคน นี่ก็ตรงนี้ก็ได้เคาน์เตอร์อะไรต่างๆ ต้องการซื้อ ซึ่งเราไม่ซื้อ ปิดก่อน โอเค ผมรู้จุด ผมรู้แล้วเราจะทำอะไรดี ในฐานะที่เราไม่มีเหี้ยอะไรทำ ไปฆ่า 096 กัน อุ้ย ทุกคนมันอยู่ตรงนั้นพอดี เอาเสร็จเราดิ ต่อไปเรื่อย ต่อไปเรื่อย เอ้ย มันดันเหี้ยอะไรมาเนี่ย เฮ้ย มันยิงเหี้ยอะไรวะ มันยิงเหี้ยอะไร มันทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า หายเลย เอาไปเรียกอะไรกัน แอบหลอนกันแล้วนะ อะไรวะ อยู่ดีมันก็หัวเราะคนเดียว หลอนปะเนี่ยไอ้เหี้ย แปลกๆ แล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน ก็เป็นการอัดดูเฉยว่าแมป SCP แบบนี้มันสนุกหรือเปล่านะ และมีอะไรให้ทำหรือเปล่านะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ คลิปมันงงๆ นิดนึงนะ เพราะว่าแมปมันงงๆ ชิบหายเลย แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย